ครับวันนี้ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับนำเสนอเก็บตกก่อนขึ้นสังเวียนในศึกมวยอาวันมวยไทยณสนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปินะครับ ถือว่าเป็น ยอดมวยครับวันนี้มาปะทะกันให้แฟนหมัดมวยได้ชมได้ดูกันทั้งประเทศนะครับ ต้องขอบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ
เออเอาแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมรถถังจิตรเมืองนนท์ครับผม
ครับผมที่ชกพิกัด
ร้อยสามห้าครับ
ตอนนี้เป็นไงร้อยสามห้าชั่วโมงนี้
ก็สบายสบายครับครับผม
สบายสบายคุมมากี่โล
ก็ บ่อยๆหกสิบสามครับ
ปล่อยปล่อยหกสิบสามตอนนี้เรา
ครับผม
หน้าตาชั่งมาลดเท่าไหร่
จุดหกครับ
จุดหกทำชุดเดียวผ่านเลย
ครับผม ครับผม
น้ำหนักร้อยสามห้านี่เราต้องคุมกี่วันครับ
ไม่ผมเพิ่งลดเมื่อวานครับ
เพิ่งลดเมื่อวานเองโอ้แสดงว่าต่ำกว่านี้ก็ได้
ครับผม ได้ครับร้อยสามสามได้ครับ
เออแต่ใครจะโชคแค่นั้น
ครับผม
<laughs> เราต้องปล่อยขึ้นมาวันนี้เจอกับพี่ก้าวหน้าไฟที่
ไปที่สองครับ
ไฟที่สองไฟแรกเราแพ้เขาที่
ครับที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็แพ้หลักเหลี่ยมครับสามยกเป็นต่อครับผมครับ
แพ้หลักเหลี่ยมเออดูว่าแข้งเขาเขาใหญ่กว่าเนอะวันนั้น
ก็ใช่ใช่แล้วก็ใส่ก็รวบเอวแล้วก็เททิ้งอย่างเงี้ยครับ
วันนั้นต่อย วันนั้นต่อยเราเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสี่ครับ
ร้อยสามสี่เอ่อก็ดูใหญ่ขึ้นไป
ครับ ครับผม
วันนี้ก็ใหญ่เหมือนเดิมแต่ดูพี่เขาคุมเยอะนะ
ใช่เหมือนเดิมเพราะเพราะ เพราะพี่เขาบอกว่าเขาทำ ตอนแรกเขาจะขอร้อยสามหกอะไรเนี่ยครับแต่ตามต่ำสุดร้อยสามห้าเขาก็
อืม อืม
ก็เลยไม่เป็นไรครับ
แต่ก็ถือว่า
ชกให้ครับเพราะพี่แกก็ไม่มีคู่ชกด้วยครับ
ครับผมนะ
ครับผม
เรามวยไทยห้ายกเนี่ย ล่าสุดเราชกเมื่อไหร่ครับ
ก็เพชรดำอะครับที่ป้องกันแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพครับครับผมครับผม
กับเพชรดำ อ๋อ ที่วันแชมเปี้ยนชิพอันนั้นก็ห้ายกเหมือนกัน
ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือไฟต์เดียวหลังโควิดเลย
ครับผม
วันนั้นนี่ต่อยร้อยเท่าไหร่ครับ
วันที่
กิโล
ร้อยสามห้าเนี่ยครับใช่เพราะเพราะมันมีตรวจค่าน้ำอะไรด้วยเพราะต้องกินน้ำอะไรช่างอะไรพวกนี้ครับ
ร้อยสามห้า เอ่ออันนั้นก็ตรวจแบบสองวันเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ถือว่า ชนะเขามา
สบายครับผมชนะ
อืมวันนั้นไล่ทุบเลย
ครับผม
สภาพร่างกาย
เออ
ดีครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างรถถัง
ครับ ก็จากไฟต์ที่แล้วก็ดีครับผม
ดีนะ
ครับผม
สภาพจิตใจอ่ะ
ก็ดีครับดี
มีมีความรักใหม่ยังฮะ
ครับ ครับก็กำลังดูดูใจกันอยู่ครับ
เออเอาเราซ้อมจิตเมืองนนท์ตอนนี้มีใครช่วยปั้มจะซ้อมบ้าง
ครับผม ก็มีหนึ่งล้านเล็กเพชรมหาชนครับผม
ครับผมก็เพียงพอนะ
ครับ ครับผม
เอาฝากพี่น้องหน่อยเราคนจังหวัด
พัทลุงครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสามครับ
เอ่อปล่อยปล่อยกิโลครับ
หกสิบสามครับ
หกสิบสามเรามวยซ้ายขวา
มือขวาครับ
มวยขวาสูงร้อย
ครับ หกสิบแปดครับ
หกสิบแปดเอาฝากพี่น้องชาวพัทลุงหน่อยครับ
ครับ ฝากเป็นมือท่านด้วยครับก็เป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับผม
อ่าเอาวันเชมเปี้ยนชิพนี่ค่าตัวเท่าไหร่ละ
เก้าสิบห้าครับ
อ่าแล้วถ้ามวยไทยครับ
น่าจะวันนี้น่าจะสามแสนมั้งครับ
สามแสนได้
โอเคจัดไปโอเคขอบคุณครับ
ครับประมาณนั้นครับ ขอบคุณครับ
โอเคแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับก้าวหน้าสจโต้งปราจีนครับผม
ครับผมนิโชพิกาด
ร้อยสามห้าครับ
มาสอบครั้งแรกลดไป
ก็พอดีเลยครับ
มาพอดีเลยโอ้โหน้ำหนักพี่นี่จากไฟที่เราเจอกันที่ต่อยสามยก
ครับผม ครับผม
ดูผอมลงมาเยอะเลย
ครับผม
คุมมากี่โลครับถามหน่อย
ก็หกโลครับหกโล
หกกิโล
ครับผม
โอ้โหใช้เวลากี่วันครับ
ก็ใส่เสื้อซ้อมก็เป็นอาทิตย์อะครับ
อือหือเบื่อยังเสื้อซ้อม
ครับผม เบื่อเลยครับ
ทุกทีสามสี่วัน
<laughs> อ่าใช่ครับ
แต่ตอนนี้ต้องคุมมาหกโล
ใช่ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำน้ำหนักนานด้วยครับ
ครับผมกลับมาหลังโควิดนี่กี่ไฟละ
ไฟนี้ถ้านับสามยกไฟนี้ก็เป็นไฟที่สามครับ
ครับผมมีเจอใครบ้างเอาสองเอาห้ายกห้ายก
ก็เจอยอดยอดเหล็กเพชรคนเดียวครับ
ครับสองไฟต์เลย
ก็เจอยอดเหล็กเพชรไฟหนึ่งแล้วก็ต่อยที่ว่า
สามยก
สามยกไฟหนึ่งครับ
อ๋อสามยกนี่เหนื่อยยัง
ไม่ยังก็พอใช้ได้ครับดีครับ
<laughs> เออก็ได้ถือว่าได้เคลื่อนไหวก่อน
ใช่ครับ
ร่างกายตอนนี้คิดว่ากลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ถ้าดูก็ประมาณถ้าเอาเต็มร้อยก็ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายที่ว่าช่วงโควิดไปนะครับ
อือฮึ
ครับผม
นะก็ถือว่ากลับมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์คิดว่ายังไม่เต็มร้อย
ครับผม ก็ยังไม่เต็มร้อยครับสภาพร่างกายนะยังไม่เต็มร้อยแต่ก็ถ้าซ้อมมาเต็มร้อยแน่นอนครับ
อืม อ่าใจก็เกินร้อยเหมือนกัน
ใจเกินร้อยแน่นอนครับ
นะครับเราซ้อมอยู่ พี เค ร่วมๆกี่วันแล้วครับ
ก็ต่อยวันนั้นก็ซ้อมตั้งแต่นู่นแล้วก็มาต่อยสามยกก็พักไปสองวันแล้วก็ซ้อมต่อเนื่องครับ
อ่ะก็ถือว่าไม่เจ็บไม่ช้ำอะไรสามยกสบายๆ
ครับผม ครับผม
นะครับตอนนี้คู่ปล้ำคู่ซ้อมเลือกใครมาบ้างครับ
ก็มีพี่อีรถเหล็กครับ แล้วก็มีพี่จมวกทองอะไรพวกเนี้ยครับผม
ครับเอาเวทใหญ่ๆเลย
นะครับได้ ก็ช่วยๆกันครับ
ครับผมโอ้โหรถเหลงก็พอๆกับรถถังเลยนะ
ครับผม
เออเอารถเหมือนกันมาซ้อม
ครับผม
วางเกมวางแผนก็ดีเจอมวยบู๊อย่างนี้ครับ
ก็ต้องแก้เกมมาแล้วก็ต้องรอดูบนเวทีอีกทีหนึ่งครับว่าสไตล์การชกจะเป็นแบบไหนครับ ถ้าน้องเขามาบู๊เราก็ต้อง ก็ต้องเตรียมเตรียมให้ดีครับ เพราะว่าประมาทน้องเขาไม่ได้ครับผม
ครับผมด้วยน้ำหนักที่เราต้องคุมเยอะด้วยไหม
ใช่ครับ ก็มีก็น้ำหนักก็มีส่วนครับ
อืมใช่ไหมนะครับอ่ะเรา เตรียมฝีมือมา
ครับผม
เอาฝากพี่น้องหน่อยครับเราคนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบครับ
สามสิบปล่อยๆฝีมือซ้ายหรือขวา
ไปปล่อยหกสิบหกครับ ซ้ายครับ
ซ้ายสูงร้อย
เจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบค่าตัวห้ายกเท่าไหร่
ครับผม ก็ล่าสุดแสนห้าครับ
เอาโอเคฝากพี่น้องชาวนครศรีนะครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวใต้นะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ก้าวหน้าทุกคนนะครับ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไฟนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมเสาเอกสุเชมทำครับ
ครับผมในช่วงพิกัด
ร้อยยี่สิบสามครับ
มาเจอกับ
รณชัยครับ
รณชัยไฟแรก
ครับผม
ต่างศึกต่างสาย
ครับ
ในเวทีใหม่
ครับ
โอ้โหมีใหม่หมดเลยแล้วอะไรเก่ามั่งอะ
ชื่อ
ชื่อเก่า <laughs> วันนี้ต้องเจอกับรณชัยในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสามเป็นไงบ้างพิกัดนี้
ครับ ก็ใหญ่ไปครับ
ใหญ่ไปนะยังทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่คิดว่า
ครับ ร้อยสิบเก้าก็ได้
หนึ่งร้อยสิบเก้า ยังได้นะวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มาลดไหมน่าจะช่าง
ไม่ครับ
ขาดเลย
ครับ
น้ำหนักวันนี้เนี่ยไปปล่อยกี่กิโลละ
ปล่อยไว้ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดนี่ครับ
โอ้โหอย่างนี้กินอิ่มนอนหลับ
สบายครับ
สบาย
ครับ
ไม่ต้องลดเลยป่ะ
แทบไม่ได้ลดเลยครับ
เออซ้อมอยู่ชูวัฒนะครูปังครูซ้อมมีใครบ้าง
ครับ มีพวกสีนมทอง มีพมยักษ์แล้วก็พวก เสาโทนี่ครับ
อ่าซ้อมด้วยกัน
ครับช่วยกันลุมนี่ครับ
ช่วยกันลุมเลยนะครับเราเก็บตัวจากไฟที่แล้วร่วมๆกี่วัน
ครับ ก็ไปนี้ก็เก็บตัวเป็นเดือนครับ
เป็นเดือน
ครับ
นะครับศึกษาเทปรณชัยมาแล้ว คือแทบไม่ต้องศึกษาเรารู้กันอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
มีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็เตะซ้ายหมัดซ้ายครับ
เอ่อเวลาเราเจอมวยซ้ายเราแก้ไงอ่ะ
ก็ บังตีนซ้ายครับ
อืม
ครับผม
แล้ว เดิน
เดินอยู่ครับ
วันนี้แฟนมวยเชื่อถือเราแน่ว่าเรามาสู้มาเดิน
ครับ
เพราะว่าแรงไม่ได้ไม่ไม่ได้คุมเลย
ครับผม
แต่จะเสียเปรียบเสียเปรียบแรงปะทะ
ครับเดี๋ยวเปรียบแค่รูปร่างครับ
เอ่อหนักใจไหมตรงนี้
ก็ ไม่หนักใจครับ
เออ
มาสู้อยู่แล้ว
มาสู้อยู่แล้ว
ครับ
แพ้ชนะไม่รู้เดินลุยเต็มที่
ครับผม
นะครับผมแล้วอัดฉีดล่วงหน้าเชฟบุญธรรมว่าไงบ้างตอนนี้เฮียมอโอตือ
ก็ ยังไม่ทราบครับ
ยังไม่ทราบแต่วันนี้เนี่ยรายการใหญ่
ครับ มีแน่นอนครับผม
มีแน่นอนขอให้ทำเต็มที่
ครับ ใช่ครับ
ช่วงหลังที่เราแพ้ใครมั่งยัง
ยังเลยครับ
ยังเลยชนะมากี่ไฟต์ละ
ครับ หกไฟต์แล้วครับ
หกไฟต์เต็มๆโดยเฉพาะล่าสุดชนะ
ครับ ชนะกุมารดอย
เออแก้แค้นให้น้องเรา
ครับผม
ถือว่ากำลังสดกำลังแรง
ครับ
เอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องหรือว่าแฟนมวย หรือว่า เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี เสาเอกช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผมเราคนจังหวัด
นนทบุรีครับ
อายุ
อายุยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามปีไปปล่อย
ห้าเจ็ดห้าแปดนี่ครับ
ห้าเจ็ดห้าแปดเราสูงร้อย
ประมาณร้อยหกห้าครับ
ร้อยหกสิบห้าค่าตัวล่าสุด
ก็ได้รับห้าหมื่นเนี่ยครับ
ห้าหมื่นโอเคเราเข่าขวา
ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณครับ เอาวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบสองครับ
อ่าร้อยยี่สิบสองเจอกับ
ครับ เสาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับ
อ่าเสาเอกเขาก็ร้อย
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามต่อให้เขา
ครับ ปอนด์หนึ่งครับ
ปอนด์หนึ่ง
ครับ
คิดว่าปอนด์หนึ่งนี่มันมีผลไหมเนี่ย
มีครับ
มีเหรอเออถ้าเราไม่ต้องทำปอนด์หนึ่งนี่ถือว่ามีผลไหม
ครับ ใช่ครับ <laughs> มันเกินจุดสี่ครับ
แล้ววันนี้มาเกินเท่าไหร่ครับ เกินไปจุดสี่ถือว่าสองขีดสบายๆเฮ้ยตึงแล้วเหรอ
ครับ ก็ยากอยู่ครับ <laughs> เกือบไม่ลงครับ
ร้อยยี่สิบสองมันตึงหรือว่าอากาศมันไม่ดีหรือว่าไง
อากาศไม่ดีด้วยครับ ตึงด้วยครับ
อ๋ออากาศไม่ดีด้วยแล้วก็เริ่มตึงแล้วด้วย
ครับ
นี่คือต่ำสุดยังร้อยยี่สิบสอง
ต่ำสุดแล้วครับ
ใครมาท้ายี่สิบเอ็ดนี่ไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาแล้วครับ
<laughs> ช่วงหลังที่ต่อยร้อยเท่าไหร่บ้างครับ
ร้อยยี่สิบห้าครับ ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เอ่ออ๋อช่วงหลังเราปล่อยใหญ่ด้วย
ครับ
แล้วก็ติดโควิดด้วยก็เลยต่อยในเวทเดิมไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับผมวันนี้ร้อยยี่สิบสองต้องคุมมากี่โลครับ
ก็หกโลครับ
หกกิโล
ครับ
พูดเสียงอ่อยเลยหกกิโลคุมมากี่วันเนี่ยหกโลเนี่ย
คุยมาเรื่อยๆครับมาหนักสองวันสุดท้ายครับ
อืม มาเร่งสองวันสุดท้ายก็ถือว่าตึงนะ
ครับ ครับ
แล้วช่วงฝนตกนี่มีปัญหาไหมเนี่ย
ก็นี่ครับ มีปัญหาตรงจุดจุดสี่สุดท้ายเนี่ยครับ ครับ
แต่ก็โอเคเพราะข้างในมันยังอบอยู่
ครับ ครับ
นะครับก็ยังทำได้การฟิตซ้อมนี่ร่วมๆกี่วันครับ
ก็สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ได้เป็นไงบ้างความฟิตซ้อมนอกจากพี่ซื่อสัตย์
ครับ ก็มีครับ หลักๆก็ซื่อสัตย์เลยครับ
อ่า
ครับ
นี่กับปั้มกันอยู่สองคนเพราะว่าเรทมันเท่ากันนะ
ใช่ครับ
มันก็ช่วยกันได้
ครับ
นะครับผมเก็บตัวจากไฟที่แล้วเนี่ยรวมๆประมาณ
ก็สามอาทิตย์เดือนหนึ่งอะครับ
เดือนหนึ่งเต็มที่นะครับผมแล้วหลังโควิดเราชกกับใครบ้างครับ
ครับ หลังโควิดก็ชนะคมเพชรแล้วก็ชนะชายล่าครับ
อืมโอ้โหตอนนี้ซ้ายเรานี่เหนือทั้งคมเพชรเหนือทั้งชายล่า
ครับ
ถือว่าจัดจ้านเลยนะ
ครับ
ทรงอย่างเสาเอกเขาต้องเดินบูเข้าหาเราแน่
ครับ
เข้าทางเลยไหม
ก็น่าจะเข้าทางครับ
เอ้ยโหพอพูดถึงทรงนี้ยิ้มเลยอ่ะ
ครับ
คือมั่นใจเลยนะว่าแข้งทรงอย่างนี้เอาอยู่
ครับ
นะครับผมเขาต้องเดินเข้าหาเราตั้งเกม
ครับ
หรือว่าจะ
ก็
บวกสู้เลย
ก็ตั้งรับครับ
อ่าตั้งรับวางเกมวางแผนกัน
ครับ
นะอืม
ไปปล่อยเท่าไหร่นะครับขออีกที
หกสิบสองครับ
หกสองลดหกโลนะไฟนี้
ครับ
ยี่สิบสองเลยเหรอ
ครับ
ยี่สิบสองนี่ถือว่าเต็มที่เต็มกลืนเลยนะ
เต็มที่แล้วครับ
นะครับผมอืมแล้วในอดีตก็ไม่เคยเจอเสาเอกเสาโท
ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอนะร้อยยี่สิบสองนี่ก็ถือว่าเจอกันไฟแรก
ครับ ครับ
นะครับต่อยเขาหนึ่งปอนด์
ใช่ครับ
อืมก็ถือว่าเพียงพอแล้ว
ครับ
นะครับผมเอาฝากพี่น้องหน่อยเราคนจังหวัด
ก็อุบลครับ
อุบลนะอายุอะไหรครับ
ครับ ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามปีไปปล่อยหกสอง
ครับ
เรามวยซ้าย
ครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
เอาฝากพี่น้องชาวอุบลหน่อยครับ
ฝากแฟนมวยชาวอุบลครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้รณชัยด้วยครับ วันนี้ก็เต็มที่ครับ
ครับผม
ครับ
ค่าตัวล่าสุดเท่าไหร่
ก็เจ็ดหมื่นแปดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะครับผมแล้วโอ้โหอ่าโอเคครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมพระจันทร์ฉายคลองศูนย์ภูรีสอร์ทหรือว่าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับผม
ครับผมนี่ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบปอนด์ครับ
ผู้ชกคมเพชรเรา
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามหันหน้าไปดูน้องเขาหน่อยน้องเขาหน้าแข็งเลย
ห่างไกลรอยยิ้มห่างไกลรอยยิ้ม
สามปอนด์มีผลไหมเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ทราบครับผมต้องไปวัดกันบนเวทีครับ
อ่า นะครับในชีวิตเคยต่อให้ใครถึงสามปอนด์ไหม
หลายครั้งอยู่ครับแต่จำไม่ได้แล้วพี่
หลายครั้งอยู่
ครับ
นะครับผมแล้วเรื่องการต่อน้ำหนักไม่ใช่ปัญหาแล้ว
ก็คงไม่น่าจะใช่ครับเพราะว่ามัน ในระยะ หกเจ็ดปีมาก็ไม่เคยได้ต่อยน้ำหนักเท่าเลย
เออแต่ก็ถือว่าได้ชกในเวทตัวเองวะ ร้อยยี่สิบ
ก็มีเวทตัวเองบ้างไม่เวทตัวเองบ้างครับแล้วแต่
แล้ววันนี้ร้อยยี่สิบเป็นไงครับ
ก็มันก็อยู่ในเวทตัวเองนะแต่มันก็เหนื่อยครับเพราะว่า
มันก็เหนื่อยนะเพราะคู่ชก
ร้อยยี่สิบปอนด์เราไม่ได้ทำมาหลายหลายปีอยู่ครับ
ครับผม ก็ตั้งแต่ชกมวยสากลก็ปล่อยใหญ่เหมือนกัน
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
เออขนาดสากลยังปล่อยใหญ่เลยขนาด
เห็นบอกว่า
ครับ
มวยไทยร้อยยี่สิบ
มีโครงการจะมาต่อยร้อยสิบแปดจริงป่ะ
ใช่ครับผมวันที่สามสิบเอ็ดตุลาครับ
อ๋อต่อยสากล
ใช่ครับ
ก็ถือโอกาสทำน้ำหนักลงมาพอดี
ครับก็ตอนเสร็จก็ได้พักประมาณสามวันก็ต้องคุมหนักต่อครับ
แต่การศึกษาคมเพชรแล้วเนี่ยอาวุธอะไรของเขาน่ากลัวบ้างครับพระจันทร์ฉาย
ก็มีลูกๆครับก็ประมาทน้องเขาไม่ได้เพราะน้องมวยแข็งแกร่งแล้วก็ได้ชกมวยไทยอาชีพต่อเนื่อง มันไม่เหมือนผมเหมือนผมผมมัน เดี๋ยวไปนู่นไปนี่บ้างครับสากลบ้างมวยไทยบ้างอะไรครับ
สับสนไหม ชกสากลบ้างชกมวยไทยบ้าง
ก็ ไม่ครับผมอยู่ที่การฟิตซ้อมครับแล้วก็ การที่เราเตรียมตัวถ้าไฟนี้เราอย่างไฟนี้ต่อยมวยไทยก็เต็มมวยไทยเต็มตัวแล้ว แล้วก็ค่อยไฟหน้าก็สากลอาชีพก็คือสากลอาชีพเต็มตัวแล้ว
รู้สึกว่ามันขัดไหมเวลาเราจากต่อยเป้าต่อยสากลใช่ไหมต่อยเป้าอย่างเดียวพอปรับมาซ้อมมวยไทยเตะปงเตะเป้ามันมันช้าลงหรือมันอืดลงไหม
ไม่ครับผมไม่ครับ
ไม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีผลเลยในอดีตก็ไม่เคยเจอน้องเขา
ไม่เคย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 ประกบเจอครั้งครับแล้วผมเป็นไส้ติ่งครับ
ครับผมอ่ะดูฟอร์มช่วงหลังน้องเขาดี
ผมกลัวกลัวน้องเขาไส้ติ่งแตกครับ
เออเออใช่ใช่เคยประกบรอบหนึ่ง
<laughs> เออ ใช่ใช่แต่ก็พะแคล้วคลาดกันไป
รอบรอบนั้นประกบน้ำหนักเท่าไหร่จำได้ปะ
ใช่ รอบนั้นก็ที่ว่าหายไปจากสมัครเล่นมั้งครับแล้วกลับมาว่าจะมาต่อยแล้วก็เป็นไส้ติ่งครับ
เออแต่รอบนั้นไม่ได้ต่อถึงสามปอนด์
ตอนนั้นหนักเท่าครับ
น้ำหนักเท่าด้วยแต่รอบนี้สามปอนด์นะ
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนั้นน้องเขาสิบแปดสิบเก้าไฟยังไม่แพ้ใคร
เออสดมาก
แต่คือเขามาแทนวันนี้ ดูว่าจะมีผลไหม
ก็ ก็ไม่น่าจะใช้คำว่าแทนเพราะว่าเขาก็มีรายการอยู่แล้วเหมือนกันครับเขาต้องซ้อมซ้อมเตรียมตัวรอไว้แล้วครับ
อ่า เราก็ทราบอยู่นะว่าเขามีรายการอยู่แล้ว
ใช่ครับเขามีรายการน้องเขามีรายการแล้วเขาต้องซ้อมเตรียมตัวอยู่แล้วเหมือนกันครับส่วนเราก็
อืม
ซ้อมตลอดครับเพราะว่า
ครับ
เรามีรายการต่อเนื่องวันที่สามสิบเอ็ดเราก็หยุดซ้อมไม่ได้เหมือนกันครับ
อืม คือถ้าไม่ดีจริงนี่เขาก็คงไม่กล้ามารับเราเนอะนะครับผมอ้าว
ใช่ครับ
อ่ะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
ก็วันนี้
ฝากให้ดีๆเมียคนไหนคนไหนต้องแบ่งล็อกให้ถูก
ไม่เป็นไรมีห้าหกคนแล้วก็คล้ายๆกับรถถังกันแล้ว
เอาเราคนจังหวัด
ก็เป็นคนกรุงเทพครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ยี่สิบห้าเข้ายี่สิบหกครับ
อ่าไปปล่อยกิโลครับ
หกสิบเอ็ดครับ
หกสิบเอ็ดถนัดซ้ายหรือขวา
เป็นมวยขวาครับ
มวยขวาสูงร้อย
หกสิบสามครับ
หกสิบสามค่าตัวนี่เท่าไหร่
ค่าตัวล่าสุดหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
อ่าฝากพี่น้องชาวกรุงเทพฝั่งธนหน่อย
ก็ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วประเทศนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของจันฉายก็ เอฟ ซี ของค่ายมวย พี เค ครับแล้วก็เด็กฝั่งธนทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจกับผมนะครับวันนี้ครับ มาร่วมให้กำลังใจศึกอาวันยูฟ่ากันเยอะนะครับที่เวทีมวย ตะวันนานะครับผม
ครับผม
ตรงข้ามกับโครักศิลป์นะครับที่ว่านักมวยนักมวยน่าจะรู้จักกันดีครับตรงนี้
อันนั้น
ผมว่านักมวยต้องรู้จักกันดีนะก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพระจันทร์ฉายแล้วก็ก้าวหน้า
อันนี้
พี เค แสนชัยยิมกันด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ